สวัสดีค่ะ พบกับ อี๊ดโอ๋ Channel นะคะ วันนี้อีทจะพามาแกงหอยจุ๊บหรือว่าหอยขม ภาษาภาคกลางนะคะ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนนะคะ ในการปรุงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตามรสชาติที่เราต้องการนะคะ หอยขมหรือหอยจุ๊บของบ้านอีนะคะ ก็คือว่าจะต้องต่อยก้นออกนะคะ เพื่อที่จะเวลารับประทานเราจะได้จุ๊บได้ง่ายนะคะ อันนี้ผักหรือว่าอะไรที่เราต้องการใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือใบนางเลิศหรือว่าใบอีเลิศของเรานี่เองนะคะ ภาษาบ้านอี๊ดโอ๋ก็จะเรียกใบอีเลิศนะคะ ใส่เพื่อความกลมกล่อมนะคะ
หอยแกงหอยขม
ใส่แล้วเป็นผักนะคะ ผักตามธรรมชาตินะคะ
ต้องคน
อร่อยมากๆเลยนะคะ
คน
ก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ฟักนะคะ ฟักอ่อนๆนะคะ ที่มันยังไม่แก่มากนะคะ
ขี้ไส้สิเดี๋ยวนี้
ให้เป็นผักนะคะ
แม่งขี้ไส้สิ
แต่ว่าหอยเนี่ยเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าหอยมันสุกไม่ยากเนาะ เราก็ปรุงรสหรืออะไรได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว ด้วยความอร่อยมากขึ้นแล้วเราก็ค่อยจะใส่หอยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ย่างลงรถก็ไปย่างแกงไม่ได้ เข้ามาย้อนทั้ง
นี่ค่ะ คุณแม่ก็จะเอาหอยใส่นะคะ ครั้งที่1 ครั้งที่2 แล้วก็ครั้งที่3นะคะ เราก็จะพยายามคนนะคะ หรือว่าแตะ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 นะคะ ลงเพื่อให้มันโดนน้ำร้อนนะคะ จะได้สุกง่ายๆ
โอ้
เราไม่ต้องแช่ไว้นานนะคะ เพราะว่าหอยมันจะผอมนะคะ คุณแม่บอกว่าหอยมันจะผอมนะคะ เราเอาแบบต้มพอประมาณ พอให้รู้ว่าสุกนะคะ เราก็ยกขึ้นไว้รับประทานเลยนะคะ อี๊ดโอ๋ก็พามาทำกับข้าวเย็นนะคะ กับคุณแม่นะคะ วันนี้เราจะทานด้วยความอร่อยกับข้าวเหนียวแล้วก็จ้ำแจ่วนะคะ ถ้าชอบวิดีโอที่อี๊ดโอ๋นำเสนอนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ว่าต้องการให้อี๊ดโอ๋แก้ไขหรือว่าปรับปรุงในเรื่องไหนของคลิปนะคะ หรือว่าอยากให้อี๊ดโอ๋ทำเรื่องไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ